สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
ไม่ได้ยิ่งเสียเวลาครับผ่านไป 40 วินาทีแล้ว
Melon Playground นะครับ มา
7 ทีแล้วครับ
เล่นกันเลย
อีก3ที
เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
8ครับ
เกมนี้ก็
9ครับ 1ที1 ที
แบบเล่นง่ายๆเป็นแบบไม่ใช่ภาพสวยอะไรขนาดนั้นนะครับ
10 53 วินาทีครับฝ่ายลิเวอร์พูลเชิญครับผม ฝ่ายลิเวอร์พูลไปไหนครับ
อ่ะ
ฝ่ายลิเวอร์พูลอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ย
อันนี้
ท่าเท่อยู่ตรงนี้นี่เองครับเชิญครับ
คือไอเมลอน
ก่อนที่จะโดนปรับแพ้
อันนี้คือไอข้าวโพด
38กวาดพื้นไปค่ะดีมากค่ะ
โอเค ผมจะจับมาต่อยกัน
เริ่มจับเวลาครับ ครับ1แล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ
2
อ่ะ อู้
เล่นต่อไปครับ3แล้วครับ
และผมจะมารีวิวของในนี้นะครับ อันนี้ก็จะมียาฟื้นฟู
4ครับ
ยาที่สามารถช่วยเราจากอันตรายได้ก็คือ
4แล้วครับ ผ่านไป 20 วินาทีแล้วครับ
อันนี้คือยาที่หยุดเลือดได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราฉีดไปให้กับโครงกระดูกที่เราทำก็คือ
6 แล้วครับ
อันนี้คือยาโครงกระดูกนะครับ
30 วินาที
สีส้มเนี่ยคือยาโครงกระดูก
7ครับ 8
ถ้าเกิดเราจิ้มไปนะครับ
9อีกหนึ่งครั้งครับ
อย่างเช่นนี่แบบนี้นะครับ อย่างเช่นโครงกระดูกเป็นแบบนี้นะ
หายไป 39 วินาทีรอบนี้ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะรับอีก2คะแนน
นี่ครับมันก็จะลุกขึ้นมานะครับผม นี่ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับผม
3คะแนนฝ่ายแมนยู
อันนี้คือยาสีเขียว
ยิง0 เกม
ยาสีส้มไม่เกี่ยวนะครับ ยาสีเขียวคือ สามารถช่วยเราจากบาดแผลต่างๆได้นะครับคือ
มี3 ครับมี3 คะแนน เกมนี้ถ้าพี่จ๋าชนะ ไปเลยถ้าเกมนี้พี่เจชนะเสมอนะครับนี่คือการเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเกมนี้ให้
พูดง่ายๆก็คื อยาฟื้นฟูนะครับ
เลี้ยงบอลนะครับ
แล้วก็ยาต่อ
กันเลี้ยง high speed เลยครับ
ไป ยาสีดำเป็นยา
marker ไปเรื่อยๆ
อมตะนะครับ
ไปจนถึงกลวยสนามวนกลับมาแล้วครับ
ถึง ผมฉีดให้เมลอน
เลี้ยงเข้า marker ต่อ แล้ววิ่งเข้าเส้นชัยตรงนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดผม ยิงใส่เมลอนล่ะ
2
ถ้าเกิดผมยิงใส่เมลอนล่ะ นี่มันก็จะไม่เกิดอะไร ถ้าเกิดยิงใส่ข้าวโพดมันไม่เจอ ถ้าเกิดยิงไอตัวเหลืองเนี่ย ไม่รู้มันเรียกมันเป็นข้าวโพดหรือเปล่า เวลาผมเผามันจะมีป๊อปคอร์นออกมานะครับผม
พร้อมใน3เกม
และ
ผู้ชนะนะครับ
ก็เนี่ยมันสังเกตครับว่ามันไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะครับผมยิงเท่าไหร่มันก็ไม่มีบาดแผลเลยนะครับ
ชนก็ มาใกล้ marker
อันนี้คือ
เวลาได้ดีที่
ผลดีของยาอันนี้นะครับ ยาอมตะ อ่ะแล้วก็ม
ลิเวอร์พูลพร้อมีไหมครับ
ของที่
พร้อมไหมครับ
เป็นระเบิดที่แรงที่สุดนะในเกมนี้ ก็คือระเบิดที่แรงที่สุดก็คือระเบิดอันนี้นะครับ
ต้องแม่นยำแล้วครับตอนนี้ฝ่ายแมน
แล้วก็ระเบิดอันนี้นะครับ ผมจะมาระเบิดพร้อมกันเลยนะครับ อย่างเช่น
ยูนำอยู่2
อ่ะ
ครึ่งตัวเลยครับตอนนี้ฝ่ายลิเวอร์พูลเหมือนขาจะสั้นเกินไปนะครับ
อันเนี้ย คืออันนี้นะครับ เป็นระเบิดที่แรงที่สุดก็คือ2อันนี้นะครับ
ไปแล้วครับ1เกมแมน
กดตรงอันนี้นะที่เป็นอันสีขาวเนี่ย กดไอ้ตรงเนี้ยถ้ามัน ขึ้นมาไอ้ตรงเนี้ย
เตรียมตัว
ถ้าเกิดมันขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่ะก็คือ สัญลักษณ์ก็คือให้เรากดค้าง ครับแล้วก็ แบบที่ผมบอกเลยกดไปตรงนี้ โอ้นี่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นยาอมตะ แล้วก็ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าอันนี้มันแรงแค่ไหน มาผมจะมาให้ดู แรงมากเลยครับผมบอก อุ้ยไม่เป็นไรเลยครับเนี่ยอันนี้คือการทดลองไปในตัวนะครับนี่ครับไม่เป็นไรเลย เพราะเนี่ยถึงแม้จะโดนไฟเผาอะไรก็ตาม มันก็ไม่เป็นอะไรเลย
นำมาก่อนครับ แมนยูนำครับลิเวอร์พูลยังไง
ไปด้วย โดนปกติเลยนี่เห็นไหมถึงแม้จะโดนระเบิดแรงแค่ไหน อ่ะผมลืมบอกว่า ปุ่มอันนี้เป็นปุ่ม slow motion ถ้าเกิดเรากดไปนี่มันจะ slow motion แล้วมัน อุ้ย ทุกคน คือมันจะแบบ slow motion แล้วเห็นไหมว่าควันมันช้าลง
ยุคก่อนก็เป็นยุคของแมนยูที่ครองความยิ่งใหญ่ มายุคนี้ลิเวอร์พูลเริ่มดีขึ้นมาก็จะเกทับกันไปเกทับกันมาไม่มีวันจบสิ้นนะครับก็จงเกทับ
โอเคนะคะผมจะมา
แข่งฟุตบอลกัน
เริ่ม จริงกันแล้วนะแป๊บนึงนะครับผมขอแล้วไออุปกรณ์นี้ก่อน เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผมจัดเสร็จก่อนครับ อ่ะโอเค ผมจัดเสร็จแล้วนะครับผมจัดเสร็จแล้ว นี่ทุกคนเห็นไหมมีบาดแผลนะครับนี่ ผมไม่ได้ใส่ยาอมตะอะไรเลย เริ่มสู้นะครับเอ้ยดีแก เอาเงินฉันไปตั้ง10 บาทนะ แค่10 บาทเองแกจะเล่นนะ
เหมือนสนามไหม สวัสดีครับผมชื่อเบล
แค่นี้เองไม่แรง ตูมไปเลย โอ้ยเจ็บนะเฮ้ยเจ็บก็เตะแรงๆดิ อ้าว หลังหัก เฮ้ย มีดจงออกมา นี่หน่อย ช่วยด้วยขาฉันหลังฉันโอ้หลังหัก ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โห โคตรเท่
อาคือ ช่วยด้วย
คือขอบสนาม
โอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะบ๊ายบายไปแล้วปิ๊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 ว
perfect เลยมันดูความเกินความเจ๋งโคตร สวยมาก
อย่าลืมนะครับ ผมขอให้ถึง 100 subscribe นะครับ บ๊ายบายไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนและดูคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ